หนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
สมมติว่าเราจะเอาแค่กายอรหัตผล หมดกิเลสอาสวะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็ ไม่จำเป็นต้องได้กายมหาบุรุษ เหมือนพระอรหันตสาวกทั้งหลาย บางรูปก็ได้บาง บางประการ สองประการสามประการมั่ง แต่เต็มตั้งสามสิบสองประการ ได้นิดๆหน่อยๆอย่างพระมหากัจจยนะงั้น นี่นะจ๊ะ เราจะถ้าเราได้อ่านในพระไตรปิฎก ก็เท่าที่ครูวิทยาอ่านมาในเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ ก็ยังไม่เคยเห็น พญามารมาทูลอาราธนาพระอรหันต์ให้เข้านิพพาน มีไหมลูก
ครับ ยังไม่มีครับ
มีแต่ อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเราใช้คำไพเราะนะ อาราธนาให้เข้า นี่เนาะ เนี่ย พญามารนี่จะกลัวกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ เพราะก็จะได้กายนี้มาเนี่ย ต้องสร้างบารมีอย่างน้อย ยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัป ต้องผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยห้าแสนกว่าพระองค์ และกายมหาบุรุษนี้นี่ มีอย่างมาก ก็ กับหนึ่งแค่ห้าพระองค์ที่เรียกว่าภัทรกัป เราตามทันไหมจ๊ะ บางกัปก็ไม่มีกายนี้เลย และเราก็ไม่เคยอ่านเจอว่าแม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้า มารจะอาราธนาเข้านิพพาน มีไหม
ยังไม่มีครับ
พระอรหันต์ก็ไม่อ่านไม่เห็นนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อ่านไม่เห็นใครเห็นช่วยกิ้งกลางมาหน่อยครูไม่อยากจะได้แก้ เห็นมีแต่กายลักษณะมหาบุรุษ นี่เนาะ แปลว่าลักษณะมหาบุรุษนี่สำคัญเนี่ย สำคัญมาก ที่พญามาร กลัว นี่เนาะ อย่างสมมติหัวหน้าชั้นก็ มารก็ระย่อระยะระดับหนึ่ง นี่นี่ นี่นะ แต่ถ้าได้ลักษณะมหาบุรุษแล้วก็เพราะอะไร ที่มาต้องรีบอาราธนาให้เขา
ครับ
ถ้าจะอยู่นานๆต้องรับปากก่อนว่า โปรดอย่างเดียว
อ่ะ
นี่เนาะ
ครับ
โปรดอย่าปะทะ โปรดสรรพสัตว์ได้ เนี่ยบอกไปแล้วเดี๋ยวหัวหน้าฉันก็จะจำมาบอกตอบ
ครับ
อืมครูบัวใหญ่อีกสิ นะทำไมเนี่ย ถึงกลัวลักษณะมหาบุรุษ แล้วถ้าลักษณะนี้เกิดพลุบเดียวหมดทั่วโลก
อ่ะ
โอ้
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
เออ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
นี่เนาะ
โอ้
นี่เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด
ครับ
อ่ะ
อ่ะ โอ้
แต่ว่ามันนานนานนาน
อ่ะ
นานมากๆนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่สิ
ครับ
เอาค้างคาไว้หน่อย แต่แรกว่าวาด วาดภาพจะเอาไว้ให้ดูแล้วจะอธิบายหน่อยเดี๋ยวกลัวจะหัวหน้าฉันจะตามมาตอบ ครูไม่ใหญ่เนี่ย นั่นอย่าไปรู้เลย
อ้าว
นี่เนาะ นี่ เพราะว่า อืม นั่นน่ะสิ
อ่า
<laughs> นี่นะ อืม นี่วาดพอเข้าใจนะจ๊ะ เข้าใจเอง รีบวาด <laughs>
เข้าใจมาก
อืม อืม เรามาฟังอันนี้ต่อหน่อยนึง
อ่า
นี่ท่านอาชิตภิกขุได้รับการพยากรณ์แล้ว
ครับ
ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เราจำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้
ส่วนทางฝ่ายท่านอชิตภิกษุนั้น เมื่อท่านได้รับพุทธพยากรณ์ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระบรมศาสดาแล้ว ความปลื้มปิติโสมนัสยังหาที่สุด ไม่ได้เนี่ย ก็พลันมันเกิดขึ้นอยู่ภายในใจของท่านในทันที ปานประหนึ่งว่าตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว
ครับ
อืม
โอ้
นี่เนาะ โอ้ใครๆก็ปลื้มกันอย่างนี้ทั้งนั้นถ้าได้รับพุทธพยากรณ์นี่นะ
ครับ
และไม่เพียงแต่ตัวท่านอชิตาภิกษุเท่านั้นที่บังเกิดความปลื้มปิติใจ เหล่าเทวดาและมหาชนทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนั้น ต่างก็พลอยเกิดความปลื้มปิติยินดี ที่ได้เห็น ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งคือท่านอชิตาภิกษุ ด้วยตาของตัวเอง ทั้งมนุษย์และเทวดาตามทันไหมจ๊ะ พร้อมกันนั้นมหาชนทั้งหลาย ต่างก็ได้ประคองอัญชลีและตั้งความปรารถนาคล้ายๆกันว่า มหาชนนะนะจ๊ะ เทวดาด้วย ถ้าหากเราไม่ได้บรรลุธรรมในยุคของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้ว ก็ขอให้เราได้บรรลุธรรมในยุคที่พระอชิตาภิกษุรูปนี้ ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด นี่ตั้งความปรารถนาเลย นี่นะจ๊ะ อืม นี่จ้ะพระศรีอริยเมตไตรย